Kzenseii ไง สวัสดีครับ คำเตือน ไหนๆก็เผลอกดเข้ามาดูแล้ว งั้นก็เผลอดูจนจบไปด้วยเลยแล้วกันนะครับ เป้าหมาย ปีนี้ทุกๆคนได้ตั้งเป้าหมายของตัวเองแล้วหรือยังครับ ว่าปีนี้อยากจะได้อะไร อยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งให้สำเร็จสักเรื่องหรือเปล่า เช่น ปีนี้จะต้องลดน้ำหนักให้ได้ 10 กิโล ปีนี้ใกล้จะสอบแล้ว จะสอบผ่านให้ได้เลย ปีนี้เราจะต้องรอดให้ถึงปีหน้า โอมิครอน ฉันไม่กลัวพวกแกหรอกนะ อะไรทำนองนี้นี่แหละครับ <laughs> ส่วนเป้าหมายของผมในปีนี้คือ ปีนี้ช่อง Kzenseii จะต้องมีผู้ติดตามถึง 1,000 ไงล่ะ เป้าหมายนี้ผมไม่ได้ตั้งขึ้นมาเล่นๆนะครับ ผมคิดว่าผมทำได้ครับ ผมมั่นใจมากๆ ถึงตอนนี้จะเป็นแค่การเริ่มต้นที่เหมือนเด็กกำลังหัดเดินก็เถอะ สำหรับผมแล้วเป้าหมายที่ผมตั้งไว้เนี่ยมันดูยิ่งใหญ่มากๆเลยครับ เพราะว่ามันไม่ง่ายเลย แต่ปีนี้นี่แหละครับ ผมจะต้องทำมันได้แน่ๆ แต่ผมก็คิดไว้แล้วนะครับว่าถ้าหากปีนี้เนี่ยผมไม่สามารถทำให้ถึงเป้าหมายอย่างที่ฝันไว้ได้แล้วก็ไม่เป็นไรครับ ถึงจะไม่สำเร็จอย่างที่ตั้งใจไว้ที่ 100% แต่ก็ยังดีที่ได้เริ่มต้นตั้งเป้าหมายที่ฝันไว้ว่าอยากจะเป็นอะไร อยากจะได้อะไร และได้เริ่มทำในสิ่งที่ชอบอย่างเต็มที่ อย่างน้อยก็จะได้ไม่ต้องมาคิดเสียดายหรือว่าเสียใจทีหลัง ว่าเวลาที่เสียไปนั้นมันจะเปล่าประโยชน์หรือเปล่า ถึงจะไม่สำเร็จ แต่ทุกๆวันสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอครับ ผมเชื่อว่าอย่างนั้น และในทุกๆวันผมมักจะให้กำลังใจตัวเองเสมอครับ สู้ๆนะตัวเรา นายทำได้ ทำวันนี้ให้เต็มที่นะ ฮิฮิ การให้กำลังใจตัวเองก็เป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกันนะครับ แต่ถ้ามันยังไม่มากพอ งั้นสำหรับใครในตอนนี้ที่กำลังพยายามทำตามเป้าหมายของตัวเองอยู่ และกำลังพยายามสู้อยู่ตัวคนเดียวเพียงลำพัง วันนี้ถ้าหากยังไม่มีใครให้กำลังใจคุณแล้วแล้วก็ ผมก็จะขอเป็นคนแรกที่ให้กำลังใจคุณเอง
เซนก็ด้วย
เร็วเซนขึ้นพร้อมกัน
โอเค โอเค
1 2 3 สู้ๆนะ
สู้นะ
ทำได้แน่ๆ
ได้แน่
ถึงจะเหนื่อยหน่อย
เหนื่อยหน่อย
แต่พยายามเข้านะ
อุ้มมู
อย่ายอมแพ้
อย่ายอม
ห้ามท้อซะล่ะ
ห้ามท้อ
คุณน่ะเก่งอยู่แล้ว
เก่งมาก
ถ้าผมยังไม่ยอมแพ้
ไม่ยอม
คุณก็ห้ามยอมแพ้นะ
ใช่ใช่
แต่ก็ไม่มีวันนั้นหรอกนะครับ
ไม่มี
วันที่ผมจะยอมแพ้
ใช่แล้ว
ไว้วันหน้า
วันไหน
สักวันหนึ่งในอนาคต
อ้อ
เรามาเจอกันนะ
เจอกัน
ถึงวันนั้นแล้วก็อย่าลืมมาเล่าให้ผมฟังด้วยล่ะ
ฟังด้วย
ว่าเป้าหมายที่อยากจะเป็น อยากจะได้ไปถึงไหนแล้ว
ถึงไหน
ไม่ว่าจะเร็วหรือว่าช้า
ไม่รีบ
ยังไงก็ประสบความสำเร็จเหมือนกัน
เหมือนกัน
ตัวผมเองก็จะพยายามไปด้วยเหมือนกันนะ
เส้นด้วย
แค่คิดก็ว่ายากแล้ว แต่การลงมือทำนั้นยากกว่า ถ้าหากเคยมีคนทำได้มาแล้ว เราก็ทำได้เหมือนกันครับ
ปีนี้เซนเองก็มีเป้าหมายเหมือนกันแหละนะ นั่นก็คือ อ้าว